それが効果や。
สนใจลงไปงมหอยไหม
เรื่องแบบนี้ให้เป็นกิจกรรม adventure สวัสดีค่ะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ หญิงพิชญ์มาอยู่ที่ดอนหอยหลอด จังหวัด Samut Songkhram ค่ะ ก็ลองเข้ามาเปลี่ยนบรรยากาศเที่ยวทางโซนนี้กันบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้ดัน หมัดจะบอกว่ามาถึงเนี่ยเขาเขามีงานมีกิจกรรมตะวันลอนที่ดอนหอยหลอดกัน ก็มีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนมาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็มีกิจกรรมขายของด้วย แล้วก็ อ่า ถัดจากตรงจุดที่เรายืนไปเนี่ย ก็มีเป็นเทศกาลนมัสการเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างบนกัน
เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันเนาะ
ใช่ เราก็เล็งมาหลายร้านแล้วแหละ ก็ต้องได้สักร้านนึง ทีนี้ไม่มีขีดจะได้
อันนี้ก็บรรยากาศในร้านอาหารที่ดอนหอยหลอดนะครับ นี่ปลอดโปร่งโล่งสบาย เขาก็ไม่เบียดกันด้วย มีความห่างของโต๊ะอยู่ มีแบบนั่งโต๊ะธรรมดาแล้วก็แบบนั่งพื้น บรรยากาศริมเล ลมทะเลเวลาพัดนี่จะมีความรู้สึกเหนียวตัวหน่อย แล้วก็ มีความร้อนไอร้อนที่แบบไอร้อนลมทะเลอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ
อ่ะ
นี่
นี่เมนูของเรามาสองคนก็เลยได้แค่นี้ มีหมึกไข่นึ่งมะนาวซึ่งให้ดูนะ อันนี้ชื่อร้านน้ำทิพย์สองนะคะ ที่จอดรถเยอะ แล้วก็ร้านกว้างขวางนะ อันนี้ไฟกำลังร้อนแรง นี่นี่หมึกไข่นึ่งมะนาว ไข่จริงๆ ไข่จังๆ หมึกชิ้นใหญ่ๆ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน แซ่บเบาๆ แบบไม่ได้แบบเผ็ดมากอะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็คือ มาดอนหอยหลอด ก็ต้องกินหอยหลอด
ต้องกินหอย
อันนี้หอยหลอดผัดฉ่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกเมนูนึงก็คือ กุ้งชุบแป้งทอด อยากทาน
หอยหลอดผัดฉ่าที่ไม่ได้ทำช้า
เออ โอเค
มาแล้วโอ้โห
มาแล้วมาแล้ว ว้าว อันนี้เมนูเบบีเลยนะโอ้ นี่ค่ะ กุ้งชุบแป้ง กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะโอ้กุ้งตัวใหญ่มากเลยอะ <laughs> ถ่ายรูปค่ะ นี่ดูกุ้งตัวใหญ่มาก อยากทานมาหลายวันแล้ว ทำเองยังไงก็ไม่ได้แบบนี้นะ ซื้อเขากินดีกว่า สบายใจ เดี๋ยวเราจะลุยกันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินที่งานกันแป๊บหนึ่ง ลุยค่ะ ผมว่าโอเคนะ เกี๊ยวแก้มตุ๋ยอะ เขามีงานไงตะวันร้อนที่ดอนหอยหลอด อ๋อ ทุกที่เราจะเข้ามาจอดรถตรงนี้ไง ใช่ไหมแต่เขามีงานตะวันร้อนที่ดอนหอยหลอด ก็มีของขายอะไรอย่างนี้ นี่บรรยากาศริมทะเล ชี้ไปเรื่อย <laughs> นี่ไงเขามีไปตรงนู้นก่อนไหม โอ้ป๋า ฟางทอด ห้าสิบ โอ้ลมตรงนี้พอมีลมหน่อยนะลมเย็น
ไปดูงูนดีกว่า
ๆหืม นี่ไงเขามีป้ายจัดงานตรงนี้ไงตะวันร้อนที่ดอนหอยหลอด เนี่ยเหรอต้องเดินลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องเดินลงไป
โอ้พี่เขาลงไปเก็บหอยกันเนี่ยเหรอ
อือฮึ ฮะ
อันนี้ก็ตลาดชุมชน
อือฮึ ซื้อเหรอ เนี่ย น่าจะเป็นก้ามปูเหรอคุณ
กามปูพี่ขอให้เลยค่ะกามปูใบจ้า
เออฮะ
ปูสองร้อยหกสิบเองเหรอ
เออ
เอาไหม
เดี๋ยวดิค่อยดูก่อน
เออ
อือฮึ
ปูชิมได้ไข่ไข่ค่ะฟรีค่ะพี่ไข่ไข่
เหรอ
ได้ค่ะเรากินไปก่อน
คนต้นนะ สองร้อยร้อยห้าสิบอืม
กาปูพอได้นะส้มตำไปพี่สั่งได้นะจ๊ะ
เราจะเอาร้านไหน
นะเดี๋ยวเดินดูก่อนนะ
ตรงเนี้ยของถูกนะที่เราเคยซื้อไปกินกันอะ
อืม นี่กั้งกระดานนี่
เนี่ยภูเก็ตร้อยหกสิบ
ร้อยห้าสิบ
เฮ้ยเอาว่า
มีกี่ตัวเนี่ย
หลายตัวอยู่นะ
เออ
เอาดิ อันนั้นร้อยหนึ่งตัวเล็ก
เออ
ไม่น่าจะมีแล้ววะ เอาไหม แดดแรง เดี๋ยวไหว้เสด็จเตี่ยกันนะคะ ขอพรกัน มาแล้วก็ต้องเข้ามาสักการะท่านนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ มากินมาเที่ยวนะคะ แล้วก็ได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จบทริป อี พี นี้นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับหญิงพิชญ์พาเที่ยวด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ